ยังยังไงคืออะไรอยู่ๆเรียกมาตั้งกล้องนี่คืออะไร
ไม่เว้ยเมื่อเช้าเมื่อเช้าเห็นไงแบบว่า
คือไปเจออะไรมา อ่า
มารยาททางสังคม
เรื่อง
เสร็จปุ๊บว่าเวลาแบบเพื่อนเขาเดินมาเจอกันใช่ป่ะ
อ่า
เสร็จปุ๊บเขาก็เดินมาถามเขาเจอเพื่อนเขา
เอาเขาปกติเขาทักทายกัน
เฮ้ยเป็นไงเพื่อนสบายดีเปล่า
เออก็ปกติ
ถือว่าอันนี้คือธรรมชาติในการทักทายของมารยาทถูกป่ะ
เออ
เฮ้ยเฮียทำไมมึงดำยังวะเดี๋ยวนี้เอ้า ไอ้เฮียแล้วมึงทักอย่างนี้มึงว่ามันคนสมควรมารยาทเป็นแบบไหน ไอ้เฮียมันต้องแบบคือมันต้องแบบว่าคือมึงแย่มากเลยนะ
อ๋อ
เวลามึงเจอกันเอ้ยเฮียเพื่อนเป็นไงสบายดีเปล่า
อ๋อ
อ่ะถ้าสมมติมึงเจอเพื่อนผมเจอกูอ่ะเฮ้ยพี่ทำไมเดี๋ยวนี้พี่อ้วนจังเลยวะเอาไอ้สัตว์ ไอ้เฮียอ้วนก็อ้วนที่กูเสือกไปหนักหัวมึงมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะล่ะเฮ้ยเพื่อนเป็นไงมั่งสบายดีเปล่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างเออทำมาหากินเลยวะเอออย่างงี้นะมารยาททางสังคมใช่ป่ะแต่ไอ้คนที่ทักแบบนี้เขาจะแสดงถึงถึงตัวตนเลยนะว่า มึงเนี่ยแม่งไม่เคยคิดดีกับเพื่อนเลยเอาจริงๆหรือมึงแบบชอบแบบพาให้เพื่อนเสื่อมอ่ะหรือแบบภาษาบ้านกูเขาเรียกมึงไม่น่าคบเป็นเพื่อนอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อะไรทักทักตอนคนเยอะๆไงเหรอ
โอ้โหแล้วคนเยอะเดี๋ยวมาเช้าอ่ะกูก็เลยเอาไอ้เรื่องเนี้ยกูก็เคยโดนไงกูก็เลยถามว่าเอ้ยเฮียมึงเป็นมารยาททางสังคมแบบไหนวะคือมึงไม่ได้รักเพื่อนหรือมึงแค่แบบมึงเหงาหรือมีเพื่อนคุยหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เข้าใจป่ะ เอออ่ะมึงอ่ะเป็นมึงอันนี้อันนี้ลูกอันละถามอ่ะถาม เอฟ ซี นะ เอฟ ซี อ่ะถ้าสมมติว่าเป็นคนที่มีมารยาทเดินมาเจอเพื่อนแล้วทักทายกันว่าเฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้างวะสบายดีเปล่าทำงานอะไรวะเดี๋ยวนี้ไปเจอเพื่อนบางคนเฮ้ยเดี๋ยวนี้งานการมึงไม่ทำเหรอมึงมึงสบายแล้วเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะคือมารยาทสังคมแต่ถึงจะพูดแบบเนี้ยก็ยังรักเพื่อนแต่กูคิดในใจในมุมกูกลับกันเลยนะมึงไม่น่าเป็นเพื่อนหน่อยเฮียมึงมึงไม่น่าเป็นโจทย์กูมึงไม่น่าเป็นเพื่อนเอาจริงๆไงเฮีย รู้สึกในความรู้สึกเรามันไม่ใช่ไงในความรู้สึกเรามันเฮียมารยาททางสังคมสมควรที่จะแบบเจอเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกินข้าวกันเปล่าเออเราไม่เจอกันตั้งนานกินข้าวกันเนี่ย นี่เจอเพื่อนปุ๊บไอ้เฮียไม่มีจะแดกนะมึงเนี่ยโอ้โหผอมแย่เลย <laughs> เป็นมึงมึงอยากมีเพื่อนแบบนี้มั้ย นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันมารยาททางสังคมทุกคนสมควรมีนะครับแล้วก็คนที่เป็นแบบนี้อยู่ก็เลิกซะ <laughs> โอเคนะเข้าใจนะอันนี้คือผมเห็นเมื่อเช้าผมก็เลยอยากจะแค่อยากจะสื่อนะมีคำพูดให้ฟังเฉยๆนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรวันนี้ไก่ซีก็เราขอตัวไปเท่านี้ฝากฝากไว้ในช่องฟิต